คุณผู้ชมคะขณะนี้เป็นเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ ซึ่งช่วงหน้าหนาวภาคอีสานก็จะค่ำเร็วนิดนึงค่ะ ตอนนี้ ทีมข่าว ThaiPBS นะคะกำลังจะนั่งรถทัวร์สายยาวนะคะ จากต้นทางนะคะ จังหวัดมุกดาหาร ปลายทางที่แม่สอดจังหวัดตากค่ะ ระยะทางประมาณ เจ็ดร้อยถึงแปดร้อย กิโลเมตรนะคะ เดี๋ยว วันนี้เรากำลัง รอ ขึ้นไปบนรถทัวร์นะคะ ใช้เวลาเดินทางประมาณไม่น้อยกว่า สิบสอง ชั่วโมงค่ะ แต่ว่ารถจะแวะพักนะคะ เป็นจุดๆนะคะ จากมุกดาหารไปที่ขอนแก่น แล้วก็เปลี่ยนคนขับที่ อำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ เดี๋ยวรอขึ้นรถพร้อมๆกันค่ะ ประชาชนและนักท่องเที่ยวใช้บริการรถโดยสารสายยาวค่ะ ที่วิ่งเชื่อมภูมิภาคอย่างภาคเหนือและภาคอีสาน ต้นทางเริ่มจากมุกดาหาร ปลายทางอยู่ที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก ส่วนค่าโดยสารสายยาวตกคนละ เจ็ดร้อยเก้าสิบสี่ บาทค่ะ ค่ำคืนนี้เราพบว่าผู้โดยสารเกือบจะเต็มทุกที่นั่ง อันนี้เท่าไหร่คะสายยาว
หนึ่งสองสายยาวเยอะอยู่นะพี่มันลงส่วนมากก็ลงสายยาวครับพวก
อืม
พวกตากแม่สอดเยอะหนึ่งสองสาม
อ๋อต่างแม่สอดเขาไปเที่ยวหรือไปทำงานหรือยังไง
ห้าหก ส่วนมากก็ไปอยู่ที่นู่นนะครับน่าจะไปทำงาน
อ๋อไปทำงานที่โน่น อืม
เก้า สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ด
โอ้ยี่สิบเอ็ดนี่เป็นรถสายยาวที่
สายยาวครับมุกดาหารแม่สอด
ขึ้นขึ้นจากมุกดาหารแม่สอดสายยาวนะคะ จะเห็นได้ว่า ทีมข่าวได้ไปพูดคุยกับผู้โดยสารค่ะ หลายคนไปทำงานอยู่ที่แม่สอดหรือฝั่งเมียวดี บางคนไปเยี่ยมญาติ อย่างครอบครัวนี้เป็นชาวเมียนมา พวกเขานั่งรถข้ามสะพานแม่น้ำเมยเพื่อกลับไปเยี่ยมญาติ
ค่ะ พอดีว่าไปหา พี่สาวค่ะ
อ๋อเคยไปบ่อยไหม
ที่แม่สอด
เคย เคยนั่งรถสายยาวไหม
เคยค่ะ
ไปบ่อยใช่ไหม แล้วมันจะไปถึงแม่สอดนี่ประมาณสักกี่โมง
สองสามครั้ง เอ่อ เจ็ดแปดโมงเช้าค่ะ
เจ็ดแปดโมงเช้า อ๋อแสดงว่านั่งประจำ
ใช่ ก็ สอง รอบค่ะ สอง
สองรอบใช่ไหม อ่า การเปิดเดินรถโดยสารสายมุกดาหารแม่สอด ก็เพื่อที่จะให้ผู้โดยสารได้รับความสะดวกสบายในการเดินทาง แต่อีกเป้าหมายหนึ่งก็คือหวังจะเชื่อมโยงเส้นทางการท่องเที่ยวค่ะ เชื่อมสี่ประเทศเข้าด้วยกัน คือเวียดนาม ลาว ไทย และเมียนมา แต่เมื่อสอบถามไปยังผู้ให้บริการระบุว่า ยังไม่มีผู้โดยสารที่มาในลักษณะท่องเที่ยวมากนัก เนื่องจากขณะนี้ยังเกิดเหตุการณ์ความไม่สงบตามแนวชายแดน โดยเฉพาะที่ฝั่งเมียนมา จึงยังไม่พบการเดินทางแบบท่องเที่ยวที่เชื่อมโยงในกลุ่มประเทศอนุภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขง จากมุกดาหารนะคะมาที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากค่ะตอนนี้ เดี๋ยวจะไปพักผ่อนกันนะคะ เพราะว่าเดินทางมาตลอดทั้งคืนนะคะ ซึ่งการเดินทางก็ ราบรื่นดีค่ะ แต่ว่าจะมีช้าในช่วงขึ้นเขานะคะ บริเวณช่วงเขาน้ำหนาวนะคะ แล้วก็จอดแวะพักอยู่ที่หล่มสักประมาณหนึ่งชั่วโมงค่ะ เดี๋ยวขอเวลาไปพักผ่อนก่อนนะคะ